ยอมรับความจริงมันน่าอายมากใช่ไหม หรืออายเพราะทำอะไรมากกว่านั้น
นายพิทยา นายจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ใช่นายนะถึงไปยืนจูบคุณนวีในผับอ่ะ
นี่คุณ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเรื่องผมกับคุณรวีเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุอย่าเอาสองเรื่องนี้มาปนกัน
มันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละ มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ ฉันไม่คุยกับนายแล้ว
คุณตา คุณตา
กระพือข่าวกันให้เช้าว่างานแฟชั่น charity สร้างความแตกตื่นให้กับแขกเหรื่อต้นตอความร้อนมาจากสุดอาภา
คนอย่างคุณน่ะมันเหมาะสมกับคนอย่างผมที่สุดแล้ว
ฉันอยากรู้ว่าถ้าคุณระวีไม่ต้องแต่งงานกับนายภูวดล นายจะหย่ากับฉันไหม?